อ่าสวัสดีทุกคนจ้าแล้วก็พบกับช่อง kaanpoolchannel อีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ แล้วเราจะขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นแอปที่ เอาไว้เกี่ยวกับ คนที่ชอบแบบว่าตกแต่ง พวก ออกแบบหรือว่าเว็บไซต์อะไรพวกนี้เนาะเราก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็นฟรีแล้วก็มีแบบ ก็จะมีแบบพรีเมียมรวมด้วยเนาะก็จะมีแบบ ข้างในแบบสอง ตัวแบบให้เหมือนกันได้เลยเนาะสำหรับใครที่ชอบแบบ ลงทุนเอาไว้แบบ ซื้อได้เนาะแต่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลย
อ่าหลังจากที่เราเข้ามาที่หน้าจอของเราให้แล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ให้เรากดเข้าไปที่เบราว์เซอร์หรือว่าแอป โทรศัพท์ได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เข้ามาเราก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นแอปเว็บนี้เนาะ นี่ ตรงนี้นะคะ ตามชื่อนี้ได้เลย แล้วก็เราก็จะพาไปดูกันเลยนะคะ ทุกคน เนาะจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ แล้วก็ เราเลื่อนมาเรื่อยๆเลยค่ะ ทุกคนนี่เราก็จะ มีให้ตัวเลือกเป็นแบบหมวดหมู่นะคะ ทุกคนว่าเราอยากจะเข้าเป็นแบบไหนแบบไหนเนาะ สมมุติเราอยากเข้าเป็นเอ่อ เอาเป็น user เนาะ เราก็สามารถกดเข้าไปก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ พอ สมมุติเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างเราก็จะเจอตรงนี้นะคะ ทุกคนแต่เราไม่ได้ ไม่ได้ตั้งเป็นแบบเว็บไซต์เนาะมันก็เลยดูยากนิดนึงนะคะ ทุกคน สามารถเลือกได้หลายแบบเลยค่ะ แล้วกดเข้าไปตามนี้ได้เหมือนเดิมเลยเนาะทุกคนแล้วก็สามารถตามนี้ได้นะคะ แล้วเราก็จะเข้ามาแรกๆมันก็จะงงหน่อยๆเนาะทุกคน ก็จะประมาณนี้ได้เลย
อ่าหลังจากที่เราแนะนำ เอเว็บที่เป็นเกี่ยวกับ โหลดไอคอนฟรีไปแล้วนะคะ แล้วทุกคนนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะ เบื้องต้นไปเนาะมันก็จะมีให้แบบหลายรูปแบบเลยเนาะเราก็สามารถเข้าไปกดได้เนาะหลังจากที่ เราพาไปดูกันแล้วนะคะ แล้วก็สามารถโหลดได้ทุกคนเลยเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งในโทรศัพท์หรือว่าใน แท็บเล็ตอะไรต่างๆ ก็สามารถโหลดได้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะข้างใต้ YouTube ไปนะคะ แล้วคุณก็สามารถไปกดได้เนาะคนไหนที่กดลิงก์ไม่ได้สามารถทักมาหาทางไลน์ได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆแล้วก็ ติดตามกันเยอะๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะลงบ่อยๆเนาะ บ๊ายบาย